ช่วงนี้มีหลอกขายของออนไลน์เยอะนะ
ได้ของนะ แต่ไม่ตรงปก
ดูแค่โปรไฟล์ของ Instagram หรือ Facebook เนี่ยไม่พอ
แล้วสักปุ๊บตำรวจปลอมลง คุณมีของผิดกฎหมาย
ตำรวจปลอมด้วย
ตำรวจตำรวจปลอม
ตำรวจปลอมอีก
นี่ไปถึงอีก
ตำรวจปลอมจะอีก
เมื่อกี้สั่งของออนไลน์อยู่
วันนี้
อ่า
ใช่
สั่งขนมมา
ระวังโดนหลอกนะ
ช่วงนี้มีหลอกขายของออนไลน์เยอะนะ
คุณเขาโดนกันทั้งนั้น
เออ
เพราะฉะนั้นเราต้องโดนอย่างนั้นเดี๋ยวไม่ in trend
ก็โดนไปแล้ว
ก็โดนไปแล้ว โอเค
เราต้องโดน
วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องหลอกขายของออนไลน์ ซึ่งมันก็จะมีมุกยอดนิยมที่พบเห็นกันบ่อย
อืม
แต่นอกจากนี้มันก็มีเยอะแหละนะ
จริงๆ เราเคยพูดไปแล้วบ้างแหละแต่อาจจะยังไม่ได้ลงลึกแต่วัน
ก็เคยพูดไปแล้วถูกต้อง
ใช่
เนี้ย
ใช่
ด้วยความที่ปัจจุบันมันแพร่หลายอย่างหนักมาก เรียกว่าเป็นคดีอันดับต้นๆเลยที่เป็นคดีออนไลน์
ถูกต้อง ก็เพราะว่ามันง่ายไง พอมันง่ายปุ๊บมิจฉาชีพก็หากินง่าย
อืม
เราเรายังสั่งของง่าย
อืม
ดังนั้นมิจฉาชีพก็ก็ทำง่าย
อืม
เพราะเพราะมันง่ายถูกต้องไหม
ใช่
อ่ะรูปแบบที่หนึ่งคืออะไรคะ
อ่า ครับ หลอกโอนง่ายมาก
คือ
หลอกโอนก็คือว่าพี่เปิดขายของไปปุ๊บ
อืม
อืม
มีเหยื่อมาซื้อของพี่ละ พี่บอกว่า
ซื้อของอยาก F เสื้อปลาลายปลาคาร์ฟจังเลยครับ
อ่าอยากเอฟเสื้อ อ่าใช่ อยาก
เท่าไหร่ครับ
เออห้าร้อยขายต่อ
อืม
ตึดึงตึดึง
อ่า
อ่ะโอนห้าร้อย
โอนกดโอนปึ๊บ
ปุ๊บบล็อกไปเลย หายไปเลย จบนี่คือรูปแบบที่รูปแบบแรกเลย
รูปแบบแรก
ก็คือหลอกโอนง่ายๆ สบายๆ อันที่สองเลย
ใช่เคสที่สองก็คือได้ของนะ แต่ไม่ตรงปก
ใช่อ่า
อ่า
อืม
เอาสนุปปี้มาดิ อ่ะ อันนี้
สั่งสนุปปี้
อันนี้ อันนี้ดูสวยไหมดูน่ารักไหม
สวย
อ่า
อ่าเนี่ยสมมติ
อ่า
อ่า
ว่าสั่งเป็นนี้
สั่งแล้ว F สนุปปี้ครับ
คิดว่าเป็นตัวนี้
เออ
จ่ายไปสามพันราคาดีมากของแท้อ่ะ
เออ โอ้ย
มา
ได้มาเป็นตัวนี้
ตัวนี้
เหตุการณ์อย่างนี้ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันความละเอียดของเรา
อันนี้แนะนำแล้วกันเนาะมันก็ต้องอ่านรายละเอียดให้ดี แล้วก็
ใช่ครับ
อืม
แนะนำให้ซื้อผ่านแอปพลิเคชันที่มัน
น่าเชื่อถือ
น่าเชื่อถือแต่ในแอปพลิเคชันที่น่าเชื่อถือเนี่ย
อืม
ก็ต้องดูดีๆนะ
มันก็มีนะ
ก็มี
มันมีนะโดนหลอกอ่ะ
มันก็มีอีกนะจากต่างประเทศเอ่ยอะไรเอ่ยก็ต้องดูให้ละเอียดอีก
อ่า ใช่ครับผม
อืมค่ะ
อ่า อีกอันหนึงก็คล้ายๆกันก็คือ เราสั่งของที่มีแบรนด์เนมไปอ่ะแพลเนี่ยชอบสั่งของแบรนด์เนมไปพอสั่งไปปุ๊บได้ของเซินเจิ้นอ่าแพลมันซื้อช็อปเงี้ยเป็นหมื่นอย่างเงี้ย
อืม เออ
บางคนก็ เอ้ยมันมันแพงไปอ่ะ เอ๊ะอันนี้มันก็เหมือนกันใช่ไหมแต่
อืม มันถูกกว่า
อืม
ว่ามันลดมันเหลือแค่หกพันอย่างเงี้ย อ่ะเราก็น่าน่าสนใจนะ
อืม อ่าหรือจะกระเป๋าแสนหนึ่งเหลือห้าหมื่นเงี้ย
พอซื้อไปปุ๊บพอได้มาอ้าวเวน
อืม มันมีนะ
เออ
เออ
เออ แล้วก็บางทีคนเราอาจคิดว่า เฮ้ย มันตกรุ่นหรือเปล่า หรือมันใช้แล้ว หรือมันอะไรมันถึง
อืม
อืม
ลดอะไรเงี้ย แล้วแบรนด์เนมมันเป็นอะไรที่บางทีถ้าไม่ได้มีความเชี่ยวชาญอะไรมันดูออกค่อนข้างที่จะยาก เพราะฉะนั้นก็
หาแหล่งที่เราจะซื้อที่เชื่อถือได้
น่าเชื่อถือ
เชื่อถือได้นะครับอย่างอย่างที่บอกเนี่ยดูแค่โปรไฟล์ของ
อืม
Instagram หรือ Facebook เนี่ยไม่พอบางทียอดคนติดตามหรือมีรีวิวเนี่ยมีรีวิวปลอมอีก
จ้าง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเนี่ยต้องดูจริง ๆว่า เฮ้ยรีวิวเนี่ยจริงหรือเปล่าอีกนึกออก
นะฮะ
จ้างแชร์จ้างไลค์ใช่ไหม
ไหม จ้างไลค์จ้างแชร์มีทุกอย่าง
ด้าน
อืม
ตอนนี้ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังกันนะครับ
ครับผม
อืมอันต่อไป
อะ
รับหิ้วของและก็มันหิ้วเงินเราไปเลย
ก็แค่รับหิ้วแล้วไม่ได้ไง
อ่ะ
อ่า
PlayStation 5
อ่า โดนเหรอ
pre-order ก่อน
โดนเหรอ
ไม่ไม่ได้โดนแต่แต่ปกติอ่ะมันจะมีช่วงหนึ่งที่พวก
อ๋อ
PlayStation หรือ iPhone อะไรแบบเนี้ยที่มันยังไม่เข้าเมืองไทยหรือของมันขาดตลาดใช่ไหม
อืม
เขาก็จะมีแบบรับหิ้วแล้วพอรับหิ้วไปปุ๊บเนี่ยบางทีมันจะอาจจะแบบต้องรีบโอน เพราะว่าเขาของมีจำกัดอ่ะเราเราเรารู้อยู่แล้วว่าของหิ้ว
เขาแบบเขาอยู่ต่างประเทศอาจจะแบบ
อ่
เออใช่
ต้อง
า
ใช่อะไรเออประมาณนั้นอ่ะ
ในช่วงนี้เท่านั้นภายในเจ็ดวันต้องโอนทันที
อ่า
อื
อ่า
ม
พอโอนไปปุ๊บก็กลายเป็นไปเข้าข้อหนึ่งหลอกโอนเงิน
เออหายไปเลย
อ่า
อืม
ประมาณนั้นใช่
บล็อกไปเลย
bye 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 bye
ข้อต่อไปก็คือเซ็นรับพัสดุนะคะ
ครับ ข้อนี้เซ็นรับพัสดุเนี่ยหมายความว่าสมมติว่ามีคนหนึงมาบอกว่าแพลวมีมีของส่งให้คุณพัสดุเซ็นหน่อย
อ่า อ่า
อืม
ใช่
ไอ้นี่ก็ไม่รู้ก็อะอะไรอ่ะอะไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่อะไรมันคืออะไรหรออะไร
อันนี้ก็สั่งของเยอะด้วย
อืม
เงี้ย
เออ
แล้วบอกเอ้ยอ่าหนูไม่ได้สั่งนะ
อืม
เซ็นเซ็นไปเถอะเนี่ยเขาส่งมาให้คุณอันนี้ก็ไม่รู้ไม่ได้เช็คเซ็นไปเลย
อืม
แล้วสักปุ๊บตำรวจปลอมลง
ตำรวจปลอมด้วย
ตำรวจตำรวจปลอม
ตำรวจปลอมอีก
นี่ไปถึงอีกตำรวจปลอม
ตำรวจปลอมจะอีกใช่
อ่า
ลงมาที่บ้านเลยอ้าวคุณมีของผิดกฎหมายที่เป็นอันเนี้ย
อ่า
คุณสั่งของผิดกฎหมาย แต่
นี่ไงคุณเซ็นไว้หลักฐานตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อ่า ใช่อาหารเก็บไว้เอ๊ะแต่ไม่เป็นไรเคลียร์กันได้ คุณเอาเงินมาให้
เฮ้ย
นอกอย่างนี้แปลว่าสองเรื่องนะหนึ่งคุณโดนหลอกไอ้เรื่องเซ็นพัสดุไปแล้วสองคุณโดน
เอาใช่ไหม อืม
ปลอมเป็นปลอม
หลอกจากตำรวจปลอม
ถูกต้อง
เป็นเจ้า
อีก
ถูกต้องถูกต้อง
พนักงานอีก
อืม
ไม่แต่อีเซ็นรับพัสดุอะหนูเคยเห็นว่ามันจะมีแบบว่าเก็บเงินปลายทางอ่ะก็คือส่งของมาให้พี่เตอร์อย่างนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วก็บอกว่าเก็บเงินปลายทางมีแบบอาจจะไม่ได้เยอะร้อยเก้าเก้าหรืออะไรเงี้ย
อืม
เออ อันนี้เยอะ
แต่ของอ่ะเราไม่ได้สั่งไงแต่
อืม อ่า
บาง
ตอนนั้นเราก็คงจะงงอยู่ว่าแบบอะไรเราเออ
เราก็เออเออนะอืม
อืม
เราก็จ่ายไปเนี่ยเนี่ยเพื่อนโดน
หรือบางทีไม่อยู่บ้าน
อืม
เขาบอกว่า อ๋อเนี่ยครับพัสดุมาส่งเราก็จำไม่ได้เนอะเอาเป็นตัวเลขยอดฮิตอย่างที่แพรบอก
ใช่
อืม
99 แบบ199 แล้วก็โอนเลยเราก็ไม่อยู่บ้านอ่ะรีบ อ๋อนี่อยู่หน้าบ้านแล้วครับของมาส่ง
อืม
กดโอนปุ๊บ
ใช่
อืม
บางทีของก็มีทั้งปลอมและไม่มีเลยก็มี
ข้อสุดท้ายเนี่ยมันจะน่ากลัวพวกสำหรับผู้ใหญ่ไงที่แบบสูงอายุที่อยู่บ้านอะไรแบบเนี้ย
ที่ผู้ใหญ่ผู้สูงอายุ
บางทีท่านก็แบบอาจจะแบบไม่ไม่ได้คิดอะไรมากอะนะ
อืม
อ่า
ถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นอาจจะโวยอะเอ้ยผมไม่ได้สั่งอะก็จะส่วนใหญ่ก็จะโวยกัน
อืม
แต่ถ้าแบบเป็นเป็นผู้ใหญ่บางทีก็อ่ะก็รับรับไปก่อน
อ่าผู้ใหญ่ก็จะงงๆอ่ะอ่าก็เซ็นเซ็นไปก่อนแล้ว
ใช่
แล้วพอมีตำรวจ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
แล้วบางทีเขาก็ไม่รู้หรอกว่าลูกหลานเนี่ยสั่งของหรือเปล่า
มาก็จะไอ้นั่นไง ถูกต้องใช่
เขาก็อาเซนหรือบาง่ทีจ่ายเงินให้ด้วยซ้ำบางทีเปิดกล่องมาอ้าวเป็นอิฐบล็อกเฉยอย่างเงี้ย
ใช
ใช่
ก็มีนะ
เออ
ครับ
ห้าข้อยอดฮิตเนี่ยก็ต้องระวังกันนะคะ
ใช่
ครับ
มีอะไรก็สังเกตละเอียดละเอียดสังเกตดีๆใช่
อืม ต้องดูรายละเอียดมากๆเลยแล้วกันนะครับถ้าสมมติว่าเพื่อนๆทางบ้านที่ชมเนี่ย
ครับผม ครับ
เขาโดนโกงไปแล้ว
โดนละอืม
ทำยังไง
อืม
ทำอย่างไรก่อน
อันดับแรกเลยเนี่ยก็คือไปหาตำรวจอะถูกแต่ในขั้นตอนระหว่างการไปหาตำรวจเนี่ยอันดับแรกก็คือแคป
ครับ หลักฐาน
แชท หลักฐานทุกอย่างทุกบทสนทนาเลยนะคะ
ใช่ URL ด้วยนะ URL ข้างบนด้วยนะ
ใช่
ถ้า Copy link ไว้ได้ก็จะดีนะครับ
ใช่ เพราะว่าเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนหน้าโปรไฟล์ได้
นอกจากแคปทุกอย่างมาเนี่ยพวกสลิปการโอนเงิน
ครับ หลักฐานการคุยทุกอย่าง
อ่ะหลักฐานการคุยก็ทั้งหมดไงเลขบัญชีธนาคาร
สำคัญเลยนะ
ใช่เลขบัญชีธนาคารที่เราโอนไป
ใช่
อืมอืม
เพราะว่าเราจะต้องแจ้งตำรวจนะครับ เพื่อที่จะให้เขาทำการอายัดบัญชีหรือระงับบัญชี หรือตรวจสอบเส้นทางทางการเงิน
อืม
ว่าเงินพวกเนี้ยมันกระจายไปอยู่ตรงไหนบ้าง
แต่พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันจะได้เงินคืนไหม อันนี้เราต้องบอกก่อนนะว่า จริงๆ มันไม่ใช่ส่วนของตำรวจ part เดียวมันเป็นส่วนของธนาคารอีก คุณต้องรีบแจ้ง ไม่ใช่ว่าปล่อยไว้หลายวันนะต้องรีบแจ้งเพราะว่าการทำการอายัดบัญชีอะไรมันจะได้รีบทำในกระบวนการ
ใช่ครับ ใช่ ก็ยังไงก็เวลาโดนโกงแล้วเนี่ย
อืม
ให้แจ้งความภายในสามเดือนนะ
ใช
โอ้สามเดื
ใช่
่
อนเดี๋ยวนี้ไม่ทันแล้วจริงๆบางคนบอกว่าเฮ้ยไปโรงพักลำบากมากเออไม่มีเวลาไปอะไรอย่างเงี้ย
ภายในสามเดือนนะ
เรามีช่องทางการแจ้งออนไลน์เหมือนขายตรงเลยค่ะ
เราช่องทาง นี่ไง เราเป็นเพื่อความอำนวยความสะดวก
ใช่ครับเราเป็น
อ่
อำนวยความ
ประชา
า
สะดวก
ชน
แต่ว่าแจ้งออนไลน์เนี่ยเฉพาะคดีออนไลน์นะคะ
ใช่
ครับ
ไม่ใช่ว่าไปโดนลักวิ่งชิงปล้นอะไรมาแล้ว
อ่าไม่ไม่
อ่าไม่ได้ไม่ใช่ทุกไม่ใช่
ไม่ใช่นะเฉพาะคดีออนไลน์
ถูกต้อง
ทุกคดีเพราะว่าเอาจริงอันนี้ย้อนกลับมาสู่ในฝั่งพี่น้องตำรวจบ้าง
ครับ
นะครับ คดีออนไลน์มันเยอะมาก วันวันหนึ่งเนี่ยสายไฟเรียกว่าสายโทรศัพท์เนี่ยไฟลุกเลยนะ
และอันนี้แพรอยากจะฝากไว้ก็คือในในนโยบายที่แจ้งออนไลน์เนี่ยพี่ตำรวจเขาจะโทรกลับ มันจะมีบางคนที่แจ้งความแล้วพี่ตำรวจโทรกลับแล้วก็ไปหาว่าเขาเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ อันเนี้ย
มี
พี่เขาฝากมา
ผมไงผมเพิ่งโดนไป
คุณโดนแล้วนี่
พี่เขาฝากมา
ผมโดน
คุณโดนแล้วนี่
ไม่ไม่ผมผมผมโทรไปคือก็เรียกมาเหมือนแบบให้ปากคำอ่ะ
เออ
พอโทรไปปุ๊บด่าด่าก่อนเลยอ่ะผมโทรแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรเงี้ย
เลย
เออเพราะฉะนั้นรอสายด้วยถ้ามันมีโทรกลับมา
อืม เพราะว่าต้องบอกว่าคดีเยอะมากจริงแล้วก็ทางเจ้า
ครับ
อืม
หน้าที่ตำรวจพยายามทำไงเนี่ยเต็มที่แหละก็อยากให้เข้าใจกันทั้งสองฝ่ายเนาะ
ใช่ ครับผม
ใช่ ค่ะ ก็ฝากเอาไว้นะคะวิธีการที่จะแจ้งความแล้วก็วิธีป้องกันวิธีการดูวิธีการอะไรไปบ่อยมาก
ครับ
ๆนะคะ ก็หวังว่าจะช่วยแชร์ให้คนอื่น ๆ ได้รับรู้เนาะจะได้ไม่ต้องโดนหลอกอีก
คืออย่างน้อยอ่ะฟังของพวกเราไปแล้วก็ไปเล่าให้ที่บ้านฟังว่าเฮ้ย
อ่า
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้มันมีอย่างนี้อย่างนี้นะ
หรือก็แชร์คลิปเราให้ที่บ้านด้วย
มันมีหลายแบบ แชร์คลิปออกไปก็ได้ คือบางคนบอกขี้เกียจเอาส่งไปเลยแล้วกัน
แชร์เลย
ก็แชร์คลิปส่งไปเลย
เออ ค่ะ ก็หวังว่าจะช่วยกันได้นะ
โอเค
อ่าแล้วช่องทางที่จะแจ้งความออนไลน์ครับที่ไหน
คะ
w w w ครับ thaipoliceonline com ครับผมครับ
สามารถโทรปรึกษาได้ที่ call center นะครับหมายเลขหนึ่ง
ใช่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว call call center call center ที่โทรมาหา หรือว่า
call center ตำรวจ
ไม่ใช่
ตำรวจนะ
หมายเลขหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับ
ใช่ครับผม
อืมก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราก็ลาไปก่อน สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดี
ะ
ับ
ครับ